สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและขอบคุณสมาชิกที่เลือกซื้อรถดีๆ ราคาถูกผ่านช่องทางรถมือสองของเรานะครับ วันนี้ Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด LTZ ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโล กับราคาเงินสดสุดว้าวครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆสมาชิก โอ้โห วันนี้นะครับราคาสุดว้าวจริงๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่าโอนแต่อย่างใด ราคานี้จัดสดถือเงินมา บัตรประชาชนใบเดียวออกได้เลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดสีดำสวยใส ช่วงล่างห้องเครื่อง ตัวเครื่องเกียร์เดิมๆ สวยๆ พร้อมขับขี่ พร้อมโอนถูกต้องตามกฎหมายครับ ภายในเป็นเบาะสี two-tone นะครับ สวยๆ สไตล์ LTZ คันนี้สมรรถนะค่อนข้างดีเลยนะครับ สีดำจากโรงงานเลยนะครับ โอ้โห สะอาดสะอ้านภายในห้องเครื่องสัมภาระต่างๆ ใสกริบเลยนะเพื่อนๆ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่จอดอยู่ที่รามอินทรานะ ใครๆก็ออกได้ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ โอนจองมาเลยครับ จองขั้นต่ำ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท เท่านั้นเอง นัดหมายวันรับรถครับ รถสวยๆ ดีๆ ราคาสุดคุ้มนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ มาทดลองครับ มาทดลองขับครับนะฮะที่นี่เป็นศูนย์รถมือสองที่ได้มาตรฐานนะครับ มาดูครับมีรถให้เลือกเยอะเลยนะครับ แต่คันนี้ถือว่า rare item ราคาดีงามนะรถงามมากๆครับเพื่อนๆรถงามจริงๆ ใครสนใจตัวท็อปรีบมาจัดเลย ตัวนี้ได้ push start ด้วยนะครับด่วนๆครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า Chevy Cruze ตัวท็อป ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเองครับ